เอาขี่รถเหรอคะอ่าขี่แหมนมาถามแม่ เฮ้ยขี่รถบึ้นๆถีบสิลูกปั่นจักรยานสิลูกปั่นโอ้ย <laughs> อยากเล่นแต่เล่นไม่เป็นเหรอคะ เอออ่ะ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 ปานแรงแรงลูกแรงแรงเอาขาเท้าถีบแรงแรง อื้อ <laughs> เพิ่นถีบบ่เป็นพี่น้องเพิ่นอยากเล่นนะเพิ่นถีบบ่เป็นขี่เบิดมือได้แต่เพิ่นมากจ้ะ <laughs> ใช่ไหมคะ หนูชอบใช่ไหมคะ ฟีเน่ไม่เข้ามาเล่นกับน้องเลย อืม พาสาวๆวิ่งเล่นก่อนเด้อพี่น้องสาวๆชวนแม่พี่เดเดชวนแม่แม่ไปวิ่งเล่นกับเนเน่กับน้องกันจะจัดพาเพิ่นเล่นจะมือก่อนเนาะ ฮอน
กันค่ะ
เอออะไรนะคะ
ไปวิ่งเล่นกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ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  เออกันกันกัน เอาไว้มาเออกันกัน พี่ตาบพี่ตาบเด้อเด้อเด้อ นี่ จริงจริงเออกัน นี่ผีตาบอ ผีตาบอ ชนกัน ไม่ได้วิ่งกันแบบนี้ เอาลูก
สืบได้
โอ้แม่เหนื่อยจังไม่ร้อน มองไม่เห็น
พี่น้องน้องโนว่าดาเต้นกับแม่นะคะ
ค่ะเดิน
เต้นกับแม่นะคะ
ค่ะ เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้น้ำท่วมทงให้ชงคาเปียก ลิงเจี๊ยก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 ลิงฮ่าฮ่าฮ่า
เจ็บเลย กลับมาดีกว่า โอ๊ยว้ายจะจับพี่
เออคือกอดเอวพี่กอดเอวพี่ เออเออกอดเอวพี่เน่เออดึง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 
ไม่ต้องกลัว
ดึงดึงดึง
หนูว่าตัวใหญ่โอ๊ยหนูหนูหนักด้วย
เร็วๆก่อนค่ะ อ๋อ อาทิตย์วัน เกิด พาสาวๆออกมานั่งเล่นนะบ้านพี่น้อง เขาสาวๆมารอรับป๊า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 ไม่ได้ทำโอวันนี้ป๊าเลิกห้าโมง เพิ่นจะมารอรับป๊าป๊าว่าสันเน่ๆว่า ป้าทำอะไรคะเนี่ย โอ้ ป้าทำอะไรคะโอ้โหมาแม่เป่าแม่เป่าให้มาเพียง เพียงหายกินอะไรคะ
กินไอศครีมค่ะกินไอศครีมมาโค้กค่ะ
อืมกินไอศกรีมน้ำโค้กอร่อยไหมคะ ใครเอาให้กินอ่ะ
ไปเอาให้กิน
อื ม กินไอศกรีมพี่น้องของมักเพิ่น เออว่าก็กินไอติมเหรอคะ เอออากินสิ เสียงดังในเด้อจ้าอยู่หน้าบ้านรถแล่นไปแล่นมา โอ้ยพี่เน่อร่อยไหมอืม พี่เน่มานั่งทำอะไรคะเนี่ย
มาถึงไปรอ ต้องไปรอแล้วป๊าป๊า
มานั่งทำอะไรนะ
มานั่งกินมานั่งรอป๊าจะป๊ากินไอติมรอแล้วป๊าป๊า
อ่า มานั่งกินไอติมแล้วรับป๊าป๊าเหรอคะ <laughs> จ้า